สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar ครับ วันนี้ผมตระกูลลินทมิตรนะครับ พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่งาน Big Motor Sale ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็รถยนต์รุ่นใหม่นะครับที่เราจะพามาแนะนำกันในวันนี้นะครับ นั่นนี่คือ New Honda Accord e:HEV นะครับ มาแล้วครับสำหรับ Blind Spot แล้วก็ตัว Cross Traffic ที่จะเป็นการแจ้งเตือนทางด้านหลังเมื่อเรานั้นจะถอยตัวรถ ก็ถือว่าการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับการปรับปรุงโมเดลใน Honda Accord เนี่ยก็ทำให้ราคาตัวรถเนี่ยลดลงทุกรุ่นย่อยนะครับ Accord e:HEV นะครับทำตลาดนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับด้วยการอัปเกรดนะครับเรื่องของการตกแต่งหน้าตาแล้วก็อัปเกรดออปชันประมาณหนึ่งนะครับมาแล้วครับสำหรับ Blind Spot แล้วก็ตัว Cross Traffic ที่จะเป็นการแจ้งเตือนทางด้านหลังเมื่อเรานั้นจะถอยตัวรถฟังก์ชันเดิมๆของตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้องรอบคันนะครับในเกรด อาร์ เอส นะครับหรือว่าเกรด อี แอล เนี่ยรถมันมีอยู่แล้วนะครับเรื่องของ Honda Sensing นะครับควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนควบคุมตัวรถเมื่อรถนั้นเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ เอ ซี ซี นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับทำงานถึงจุดจุดนิ่ง เบรกไฟฟ้า Auto Brake Hold อันนี้มีอยู่แล้ว ทีนี้รถปรับอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ฮะทำมาเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ชิ้นงานด้านล่างนะครับที่เป็นแนวสเกิร์ตนะครับ รวมไปถึงด้านข้างด้วยที่เดิมเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน อันนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็โคมไฟนะครับที่เป็นโคมไฟใสๆเนี่ยนะฮะจะเห็นว่าด้านข้างของเดิมเนี่ยจะเป็นทับทิมสีส้มนะครับ ก็ปรับเป็นงานสีดำนะครับ แล้วก็เป็นโคมใสเน้นความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ตัว อาร์ เอส นะครับยังคงมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเงานะ ที่เหลือก็จะเป็นเกรด อี แอล นะครับ แล้วก็เกรด E เนาะ เริ่มต้นคือ E อี แอล อาร์ เอส นะครับ ราคาครับ เกรด E นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็รุ่น อี แอล นะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็รุ่นท็อปสุดนะครับ รุ่น อาร์ เอส ครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่คือ สาม ราคา สาม เกรดนะครับ ทำตลาดทั้งหมดเนี่ย สี่ สีด้วยกันนะครับ สีเงินนะฮะ สีเทาเมทิโอรอยนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีขาวมุกนะครับ นี่หลักๆ แล้วก็ตัว อาร์ เอส นะครับ ก็ได้เรื่องของกระจกมองข้างนะครับ สีดำเงานะครับ หลังคาซันรูฟเนาะ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ที่จะเป็นงานสีดำด้านนะครับ ตัดกับงานปัดเงาเนาะ แล้วก็ ล้อแม็กไม่ได้มีการปรับอะไรนะครับ นอกเหนือจากรุ่น E รุ่น E เนี่ยจะมาพร้อมกับล้อแม็กที่เน้นเป็นสีเข้ม ของเดิมมันเป็นสีเงิน แต่ลายไม่ได้ไม่น่าจะมีการปรับอะไรเท่าที่ผมดูนะครับ อันนี้ยางมิชลินนะครับ Primacy นะครับ เป็น E Primacy เนาะ ก็เน้นใช้งานกับรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ในกลุ่มที่เป็นไฮบริดที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ล้อยางนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองสามห้า ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับยังคงอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรนะครับก็คือกำลังเท่าเดิมจับคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที นะครับขุมพลัง e:HEV ก็ทราบดีนะครับพื้นฐานก็คือว่าเป็นเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำงานทั้งเรื่องของการปั่น generator นะครับแล้วก็เรื่องของการขับเคลื่อนด้วยนะครับเมื่อความเร็วสูงก็จะโยกไปใช้การขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์นะครับโดยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ Atkinson Cycle นะครับ Double Overhead Camshaft ครับความจุนะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรนี่ครับชิ้นงานที่ผมบอกว่าทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกล้องรอบคันมีอยู่แล้วนะครับ อี แอล อาร์ เอส ได้ลำโพง Bose เนาะด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์สีดำเป็นงานตกแต่งเป็นสีดำเงาเนาะเสาอากาศ shark fin สีดำเงานะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยยังคงเป็นแนว แอล อี ดี นะครับแนวเส้นลากเข้ามาบรรจบกันที่โลโก้ Honda นะครับแล้วก็ด้านท้ายที่เราเห็นนะครับนอกเหนือจากเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้าสีด้านหลังสีเนาะตัวนี้ทำมานะครับเป็นงานสีขาวนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็อักษร อาร์ เอส อันนี้ก็จะบอกรุ่นอยู่แล้ว ข้างในนะครับ Ambient Light นะครับเปลี่ยนสีได้นะครับพวงมาลัย multifunction เบาะที่สามารถที่จะ Memory Seat ได้ สอง ตำแหน่งนะครับเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีม่านนะครับทางด้านบริเวณเบาะแถวที่ สองสำหรับผู้โดยสารนะครับรวมไปถึงที่เท้าแขนมาพร้อมกับที่วางแก้ว สอง ตำแหน่งนะครับส่วนทางด้านในนะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับแล้วก็หน้าจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว ภาพรวมก็จะเหมือนเดิมมาพร้อมกับแป้น Deceleration นะครับในการที่จะหน่วงกำลังเครื่องยนต์เพื่อที่จะ regen กลับ แล้วก็เรื่องของโหมดการขับขี่ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นตัว อี แอล นะครับ อันนี้เป็นสีเทาเนาะ จะเห็นว่าล้อแม็กของตัว อี แอล เนี่ยจะเป็นงานสีดำเงาปัดเงานะครับ ก็จะต่างแต่ยางเนี่ยยังคงได้ Michelin e Primacy นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเกรด อี แอล นะ ก็จะมีงานตกแต่งที่เป็นงานโครเมียมนะครับ เสาอากาศ shark fin นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ แต่ที่เหลือนะครับเรื่องของ detail อื่นๆที่ปรับภายนอกตัวรถเนี่ยก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับทำมาเป็นสีเดียวกับตัวรถสำหรับชายบริเวณสเกิร์ตนะครับหรือว่าจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีดำก็จะทำมาให้มันดูแบบกลมกลืนดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็เป็นแบบสปอร์ตแฟชั่นเนาะให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกรด อาร์ เอส นะครับที่จะเป็นสีดำเงานะครับก็จะดูกลืนนะครับเพราะว่าสีดำเงาเนี่ยพอเป็นเกรด อาร์ เอส เนี่ยกระจังหน้าเนี่ยเป็นลายไขว้เนี่ยก็จะเป็นสีดำเป็น piano black ด้วยนะครับเพราะสีมันเงาใช่ไหมมันก็จะดูแบบกลืนกันไปหมดนะครับมีเพียงล้อแม็กนะครับที่จะเป็นดำด้านเนาะแล้วก็ถ้าเป็นตัวแต่งนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง Modulo นะครับพอเป็น Modulo เป็นไงชิ้นงานเป็นไงครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเงาตัดเลยใช่ไหมนี่มันคืออยู่ในชุดแต่งด้วยหรือเปล่านะครับเฮ้ยมีคำว่า Accord สีดำเงาด้วยเห็นไหม นี่ โลโก้ Honda สีดำเงาเลยเออเว้ยเอาเรื่องนี่เข้าชุดเข้าชุดแต่ว่าอ่ะเป็นชุดแต่งจริงเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่ อาร์ เอส เพราะว่าถ้าเป็น อาร์ เอส เนี่ยเสาอากาศมันจะเป็น shark fin สีดำอ่ะอันนี้เป็นเกรด อี แอล ครับอ๋อนี่เลยถ้าคุณแบบคือจากเดิมรุ่นเก่าเนี่ยมันจะเป็นสีดำด้านใช่ไหมถ้าคุณต้องการแต่งเพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวถังนะครับสำหรับเรื่องของชายสเกิร์ตต่างๆอันนี้คือคุณสามารถประกบสเกิร์ตเข้าไปนะครับเป็นสีดำเงาแล้วงานดีมากนะครับนี่ฮะเป็นชิ้นงานของ Modulo ครับเออเข้าชุดเลยเป็นยังไงดูนี่มาดูลิ้นหน้านี่สีดำเงานะครับอ๋อแล้วก็กระจังหน้าเห็นว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยต้องไปซื้อ อาร์ เอส ไงถึงจะได้ลำเงาแบบนี้อ่าอันนี้เป็นเกรด อี แอล นะครับ แล้วก็มีนี่คิ้วกันศาสตร์งาน Modulo อ่าแล้วก็ scuff plate นะครับ มีอยู่แล้วปะเนี่ย ไม่แน่ใจนะอันนี้นะ ของ Accord นะครับ มีแบบเรืองแสงด้วยนะ แต่ข้างในนี่เป็นไง Ambient Light นะ อันนี้คือเกรด อี แอล นะครับ ไหนขอลองเข้าไปนั่งหน่อยสิ อี แอล ได้เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Wireless Charge ยู เอส บี Type C ทั้งหมด สี่ ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวนี้ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ dial ที่แบบว่าเป็นจุดขายของเขานะครับ สามารถที่จะ mem แล้วก็ mem user ได้นะครับ ในการที่จะเลือกปรับนะครับ เรื่องของลมแอร์นะครับ เรื่องของ volume อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถที่จะเลือกแล้วก็แบบ mem เอาไว้เลยนะฮะพวงมาลัย multifunction ครับ ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับ ไฟหน้า auto แจ้งเตือนการชนทางด้านหน้าช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับ มีให้เลยนะ Blind Spot Rear Cross Traffic Alert ให้ทุกรุ่นย่อยนะครับ ก็ตัด Lane Watch ออกไปแล้ว คือกล้องส่องผีไงเซ็นแซวกันมากไม่ต้องมี แต่ว่าอย่างรถยนต์บางค่ายอะครับเขาจะมีให้ สอง อย่างเลยก็คือกล้องนะครับมาขึ้นที่หน้าจอแล้วก็ด้านข้างก็ยังมี Blind Spot ให้ด้วย จริงๆมันก็ทำด้วยกันได้นะ จริงๆมันไม่ต้องมันไม่ต้องแบบตัดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะนะครับอ่ะกระจกนะครับในเกรดนี้ยังได้กระจกตัดแสง auto นะครับมีกล่องเก็บแว่นให้ แล้วก็ที่บังแดดนะครับมาพร้อมกับกระจกและไฟ แอล อี ดี ถ้าเป็นในเกรด อาร์ เอส พื้นหลังคาจะเป็นสีดำนะครับ แต่ตัวนี้ในตัว อี แอล ก็ยังได้เครื่องเสียง Bose ครับ นี่ Ambient Light ต่างๆ ภาพรวมดูดีเลยนะฮะ นี่ครับ ปุ่ม Drive Mode นะครับ ปุ่มเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เบรกโฮนะ เบาะเนี่ยปรับไฟฟ้า แล้วฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีสวิตช์นะครับ เผื่อว่าผู้โดยสารเนี่ยอาจจะเป็นลูกเป็นเด็กเป็นคนที่อาจจะตั้งครรภ์นะครับ เราเองเป็นผู้ขับขี่สามารถที่จะกดจากทางด้านข้างได้ หรือแม้แต่ให้คนทางด้านหลังนะครับ กดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พละกำลังเครื่องยนต์นะครับจากขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าทุกเกรดเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตัดนะครับ ฟังก์ชันเรื่องของการ Memory Seat เข้าไปนี่ก็มีให้เห็นไหมครับ แล้วก็ Sensing ก็ถือว่ามาเต็มระบบเนาะกล้องรอบคันตัวนี้ก็ยังได้นะครับ ไม่ได้ตัดออกไป ก็ได้ในเรื่องของความสบายใจแหละนะครับสำหรับการใช้รถยนต์จากฝั่งของแบรนด์ Honda นะครับหรือกลุ่มเจ้าตลาดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของการเคลมอัตราความประหยัดนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับไซส์ที่เป็นกลุ่มซีดาน D segment เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็ถือว่าการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับการปรับปรุงโมเดลใน Honda Accord เนี่ยก็ทำให้ราคาตัวรถเนี่ยลดลงทุกรุ่นย่อยนะครับ จากเดิมเนี่ยสตาร์ทเนี่ยก็ต้องมีประมาณ หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ก็ถือว่าถูกลงเนาะไม่ถึงแล้ว แล้วก็ตัวบนเนี่ยไม่ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ โดยในงาน Big Motor Sale ครั้งนี้นะครับ Honda เนี่ยก็จัดโปรแรงนะครับ Honda Pro Oh My Good ครอบคลุม Line Up เอ็กซ์ อี วี ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด และโชว์รูม Honda ทั่วประเทศนะครับ โดยอย่างในรุ่นของ Honda Accord e:HEV ใหม่นะครับ ก็จะมาพร้อมกับข้อเสนอดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับ Honda Exclusive Care ห้า ปี เมื่อจองตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ และจะต้องรับรถภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยงานครั้งนี้นะครับก็จัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมไบเทคบางนาครับ ข้างๆนะครับก็จะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นครับที่แคมเปญแรงเหมือนกันสำหรับคนที่แบบหารถไว้ใช้งานนะครับสำหรับ Honda City Hatchback Drive นะครับเป็นตัวที่แต่งพิเศษนะครับจากโรงงานแล้วก็มีแคมเปญในงาน Big Motor Sale ครั้งนี้นะครับด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย นอกเหนือจากนั้นครับยังมีเรื่องของบัตรเติมน้ำมันนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันนี้เฉพาะรุ่นนี้นะครับราคาตัวรถเนี่ยก็คือ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ พาดูอัปเดตกันอีกหน่อยหนึ่งนะครับ เรื่องของชุดแต่ง อ่ะ ตัวเนี้ยตัวถังแฮชแบ็กอยู่แล้วนะครับ ดูฮะ งานตกแต่งนะครับ เอาตัว อาร์ เอส นะครับ มาตกแต่งเพิ่มเติมเห็นไหมครับ นี่ฮะ ชิ้นงานไดเวลนะครับ แล้วก็มีชิ้นงานที่เป็นมุมสเกิร์ตนะครับ ประกบเข้าไปนะครับ เนื้องานดีเลยจากโรงงานนะครับ นี่ ล้อแม็กก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นดำเงาเลย จะเห็นว่าชิ้นงานที่เป็น part ตกแต่งเนี่ยก็จะเน้นเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับสีตัวถังนะครับ ก็จะดูเป็นลุคแบบ two-tone นะครับ ได้หลังคาดำเข้ามาด้วย ก็ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ แล้วก็กระจกมองข้าง เป็นสีดำ ใครที่แบบว่ายังชื่นชอบนะครับ ความรู้สึกในการแต่งรถ enjoy กับการที่แบบใช้งานรถที่มันมีเรื่องของซุ้มเสียงนะครับ แล้วก็ยังชอบในการที่จะไป set up นะครับตัวรถให้มีความซิ่งหน่อยนะครับ หรือว่าเรื่องของการจัดทรงตัวรถนะครับ City ยังคงได้รับความนิยมนะครับในมุมที่ว่าเป็นรถใช้งานทั่วไป แล้วก็ได้ body เป็นแฮชแบ็กนะครับ ความอเนกประสงค์ของ body แฮชแบ็กเนี่ยก็คือตัวเบาะนะครับที่สามารถพับยกขึ้นได้นะครับ แล้วก็สามารถจุของได้หลากหลายมากขึ้นในการขนของต่างๆ ทีนี้ถามว่าตัว Drival นะครับ Drival นั้นมีอะไรที่แตกต่างอีกนะครับ ก็ถ้าเรามาดูภายในเนี่ยนะครับ อย่างตัวนี้มันเป็น อาร์ เอส เนาะ ตัวเบาะเองเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเบาะที่สีสันมีความสปอร์ตหน่อยนะครับ จะเห็นงานที่เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เป็นเบาะที่มีฉลุเนาะ มันก็จะมีความละเลื่อนะฮะของงานผิววัสดุเนาะ ยังไงก็ตามครับ ในกลุ่มที่เป็น Eco Car นะครับ หรือว่า Hybrid ในกลุ่มที่เป็น City Car เนี่ย Honda City เองก็ยังเป็นรถที่ให้การขับขี่ที่ดี ให้ความแม่นยำในเรื่องของพวงมาลัยเนาะ ให้ความแม่นยำในเรื่องของช่วงล่างนะครับ การตอบสนองต่างๆเนี่ยผมว่าตัว City เนี่ยถือว่าเป็นรถในกลุ่มที่เป็น City Car ที่ขับดีคันหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว e:HEV นะครับ หรือว่าจะเป็นขุมพลังเทอร์โบก็ตามนะครับ อย่างตัวนี้ครับ แรงบิดของมอเตอร์เนี่ยนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เรื่องของการรองรับความประหยัดเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็นี่คือเข้าใกล้ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรกันเข้าไปทุกทีนะครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ล้ออัลลอยก็จะเป็นล้ออัลลอย สิบหก นิ้วนะครับ มือจับประตูนะครับเป็นสีดำเงานะครับ นี่ part ด้านบนนะครับเป็นสีดำเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้นี่เห็นไหมมุมนะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีขาวนะฮะ อ่า นี่เขาแบบนี่มี โลโก้ Honda สีดำเงานะครับ พร้อมกับอักษร City นะครับ แล้วก็ Badge Drival เห็นไหม ใส่ของจุให้เราดูด้วยว่า ใส่อะไรได้บ้าง นะขนของได้นะครับ แล้วก็ดูแลตัวรถไม่ยุ่งยากเนาะ ประหยัดน้ำมันนะครับ เป็นไฮบริด พวงมาลัย multifunction นะครับ เบาะปรับมือนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าให้ มี auto brake hold ให้ตัวนี้มาพร้อมกับ Honda Sensing นะครับ ที่รองรับเรื่องของระบบ เอ ซี ซี ครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนควบคุมตัวรถเมื่อรถนั้นเบี่ยงออกนอกเลน มีแจ้งเตือนการชนทางด้านหน้านะครับ ช่วยเบรกฉุกเฉินด้วยนะครับ มีไฟสูงอัตโนมัติให้นะครับ นี่คือฟังก์ชันแล้วก็ออปชันของ Honda Sensing นะครับที่อยู่ใน Honda City นะครับ ในเรื่องของแคมเปญยังไม่หมดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถเลือกแคมเปญได้นะครับ โดยในงานครั้งนี้เนี่ยนะครับ อย่างตัว Drival ใน City Hatchback เนี่ยนะครับ นอกเหนือจากรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปี แล้วก็ยังมีเรื่องของบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอย่างที่ผมบอกไปนะครับ และยังมีสิทธิพิเศษนะครับ เพิ่มเติมมูลค่าอีก สองหมื่น บาทนะครับ น่าจะเป็นส่วนลดก็ได้นะครับ เพิ่มเติมนะครับยังเข้าร่วมแคมเปญ Happy Trade In นะครับสำหรับ Honda City Hatchback Drival นะครับเมื่อนำรถยนต์คันเดิมนะครับมาขายและออกรถยนต์ Honda City Hatchback Drival ที่โชว์รูม Honda รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับเมื่อจองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแล้วก็รับรถนะครับภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่โลโก้เป็นไงโลโก้ Honda สีดำ แล้วก็ลิ้นหน้านี่คือดุเลยนะครับนี่ถ้าเกิด โหลดหน่อยนะโหลดจัดทรงลงล้อหน่อยนะครับขอล้อแบบขยับให้มันพอดีซุ้มหน่อย ซิ่งเลยนะครับและถ้าหากว่าใครสนใจ Honda City รุ่นอื่นๆนะครับเพราะว่าเขามี City Series อยู่แล้วนะครับก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปีแล้วก็รับบัตรส่วนลดค่าน้ำมัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ได้ถ้าคุณเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกแคมเปญหนึ่งนะครับถ้าคุณเลือกดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้เรื่องของ Honda Exclusive Care ครับนาน สาม ปีนะครับมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับรับบัตรส่วนลดค่าน้ำมันนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะเลือกแคมเปญนี้ก็ได้นะครับคือเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งรุ่นอื่นนะครับก็อย่าง Honda ซี อาร์ วี นะครับ Honda เอช อาร์ วี ก็จะเป็นขุมพลังไฮบริดเนาะก็คือมีไฮบริดให้เลือกหลักๆเนี่ยเดี๋ยวอนาคตก็จะเป็นไฮบริดทั้งหมดแหละนะครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะปรับแล้วนะครับและอย่างตัวออปชันอย่าง Blind Spot เนี่ยนะครับเดี๋ยวก็คงจะเริ่มเกลี่ยในรุ่นอื่นๆลงมาทั้งหมดแหละนะครับอย่าง Honda ซี อาร์ วี นะครับในงานครั้งนี้เนี่ยหรือว่าในช่วงนี้นะครับทุกๆโชว์รูมเองเนี่ยเขาก็จะมีแคมเปญนะครับอย่าง ซี อาร์ วี เองเนี่ยนะครับตัว e:HEV ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะมาพร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแคมเปญที่สองนะครับก็คือดอกเบี้ย ศูนย์ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับ Honda Exclusive Care ห้า ปีนะครับมูลค่ากว่า สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับแล้วก็แคมเปญที่ สาม ครับ Happy Trade In นะครับเมื่อนำรถยนต์คันเดิมนะครับมาขายและออกรถยนต์ Honda ซี อาร์ วี e:HEV ที่โชว์รูม Honda รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมูลค่า หกหมื่น บาท เมื่อจองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และรับรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทั้งฝั่งของ Honda เอช อาร์ วี นะครับก็เป็นรถ crossover ขายดีครับ เอช อาร์ วี เนี่ยเริ่มต้นราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแคมเปญแรกครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมกับฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง นาน หนึ่ง ปีนะครับแคมเปญที่ สอง ครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับ Honda Exclusive Care ห้า ปีนะครับมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับแล้วก็แคมเปญที่ สาม ครับเพิ่มเติม Happy Trade In นะครับเมื่อนำรถยนต์คันเดิมมาขายและออกรถยนต์ Honda เอช อาร์ วี e:HEV ที่โชว์รูม Honda รับสิทธิพิเศษนะครับเพิ่มเติมมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับถือว่าเป็นส่วนลดเลย เมื่อจองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรับรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับรถอย่าง Civic นะครับแล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆนะครับที่คุณผู้ชมสามารถที่จะมาเดินภายในงาน Big Motor Sale นะครับแล้วก็พูดคุยนะครับว่าตัวไหนนะครับที่คุณผู้ชมสนใจนะครับนี่คือข้อมูลครับที่ทาง MassAutoCar แล้วก็ทีมงานนะครับนำมาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับก็มาสัมพันธ์กันครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ